สวัสดีครับผม อุ้ย กัดนะครับโอ้ยดีมวยครับ โอ้ไม่แรงเลย โอ้ โอ้ ปัง โอ้ โอ้ บ่เริ่มเทิมเลยครับ โอ้ โอ้ ตัวนี้น่าจะโล่เครื่องเลยครับนี่ แบบไง กิปเปิดกับบ่มี โอ้ โอ้ใครอยู่มันอยู่ในคอมันครับ ฮะ โอ้แบบใหญ่ดีครับ นี่ครับป๊อด ผมตีไปไม้เดียวเอง สภาพหน้าเหม็นๆเนี่ยครับนี่ อู้ กัดเป็นกบยางบ้าบิ่นนะครับ เหงื่ออยู่ในปาก คุณครับ กัดเป็นกบยางบ้าบิ่น โอ้ตัวนี้สุดยอดเลยคุ้มเลยตัวนี้ <laughs> สุดยอดครับผม